ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนายสมชายภูลสวัสดิ์ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคมวยสากลก็ได้มีการเดินทางมาดูการฝึกซ้อมของทัพกำปั้นไทยที่ลงฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นนะครับหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานั้นเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับโดยทัพกำปั้นไทยนั้นยังไม่มีแมตช์ที่จะลงแข่งขันในขณะนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิดในต่างประเทศนั้นยังน่าห่วงครับโดยล่าสุดทางสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะครับก็เตรียมที่จะทาบทามนักมวยสากลอาชีพนะครับอาทิเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นวันเฮงไก่ย่างห้าดาวนะครับและกลุ่มนักมวยไทยในเครือของชุนเกียรติเพชรร่วม training camp นะครับลงนวมขึ้นชกประลองกับทัพนักชกทีมชาติไทยชุดเตรียมศึกโอลิมปิกเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์อีกทั้งยังปรับเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมให้กับนักมวยทีมชาติที่เก็บตัวแล้วไม่มีรายการชกครับ
ก็แน่นอนเราสองเดือนมาแล้วนะความแข็งแกร่งการอะไรก็การคุมน้ำหนักมันก็อยู่ในอยู่ในวิสัยอ่ะอยู่ในวิสัยที่โค้ชก็วางนะ ทีนี้ก็เรื่องความแข็งแกร่งผมเชื่อว่าตอนนี้สภาพนักมวยนี่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะต้องรักษาความอันนี้แหละความฟิตความอะไรไว้ส่วนโปรแกรมการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับทีนี้เราก็อย่างที่บอกแล้วเราจะจัดให้มีการประลองกับพวกมวยอาชีพอะไรซึ่งซึ่งเขาก็ยินดีนะยินดีที่จะมามาช่วยนะครับก็ผมคิดว่ามันก็ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะ
ขณะที่ฝ้าของสองนักชกความหวังของทีมชาติไทยอย่างเจ้าสดฉัตรชัยเดชาบุตรดีนักชกความหวังเหรียญทองโตเกียวเกมส์ก็เปิดเผยว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สมาคมนั้นดึงนักชกอาชีพมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ขณะที่เรื่องของโอลิมปิกเจ้าตัวก็ยังหวังว่าทุกอย่างนั้นจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะโอลิมปิกครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เจ้าสดนั้นจะอำลาทีมชาติครับ
ผมก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าเราซ้อมอย่างเดียวเนี่ยไม่มีแมตช์แข่งขันเนี่ยมันก็เหมือนกับ เหมือนกับน้ำเต็มแก้วครับมันมันไปไหนต่อไม่ได้ก็ถ้ามี แมตช์ทัวร์นาเมนต์ที่อย่างน้อยๆเป็นนักมวยอาชีพที่ไม่ใช่นักนักมวยสากลสมัครเล่นที่ซ้อมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมครับผมยังคือยังอยากให้ยังยังอยากให้มีอยู่ครับเพราะว่าเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายแล้วครับผมก็ ก็ยังภาวนาให้ให้ให้จัดอยู่ครับผม
สำหรับขุนพลเสื้อกล้ามไทยนะครับที่ผ่านรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือทิติสันปั้นโหมดรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัมชายฉัตรชัยเดชาบุตรดี ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชายนะครับมีใบสนมณีก้อนรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิงและสุดาพรศรีสอนดีรุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิงครับ